ดิฉันขอแนะนำตัวง่ายๆแล้วกันว่าดิฉันชื่อเจ๊เบียร์เนาะ ได้รับเกียรติมาทำหน้าที่เป็นผู้แบ่งปันประสบการณ์มะเร็ง ขอขีดเส้นใต้คำว่าโดยตรง สดๆร้อนๆไม่เกินสิบปี โปรดฟังให้ดีไม่เกินสิบปีนะคะ ขอบคุณผู้แนะนำโอกาสให้รู้จักกับบริษัท ที เจ แปดเก้า นะคะครูโคชศักดิ์ครูพอลลี่และครูจัสมินขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ เป็นช่วงแรกๆของการได้แบ่งปันประสบการณ์โดยตรงจากจากการเป็นมะเร็งแต่วันนี้ขอคุยเรื่อง ระยะเวลาที่ผ่านมาว่าการเป็นมะเร็งเราต้องทำตัวยังไงต้องมีขั้นตอนยังไงอะไรประมาณนี้โดยคร่าวๆนะตามความคิดเห็นของดิฉันนะคะการการมะเร็งเนี่ยมันจะเกิดมันต้นกำเนิดก็คือการอักเสบของร่างกายทุกชนิดสมมุติว่า ปวดหน้าอกบ่อยๆเจ็บหน้าอกบ่อยๆหรือปวดตรงนั้นตรงนี้บ่อยๆเนี่ยนั่นคือต้นกำเนิดของ อาจจะเป็นการผิดปกติของร่างกายเพราะว่าการอักเสบมันจะเจ็บถูกต้องไหมเหมือนการปวดหัวปวดฟันอ่ะคือการอักเสบนะคะ แบบนั้นให้เรานึกถึงการอักเสบก่อนของคุณหมอที่ ที่วินิจฉัยตอนนั้นนะคะก็คือมีสองวิธีก็คือ การฉายแสงแล้วก็การให้คีโมอ่าดิฉันขอข้ามขั้นตอนว่าเจอมะเร็งได้ยังไงเนาะจะได้กระชับเวลาขึ้น ทีเนี้ยหมอก็ให้ดิฉันไปรักษาตามขั้นตอนตามโรงพยาบาลรัฐแหละดิฉันตอนนั้นก็ ประหยัดค่าใช้จ่ายนิดนึง <laughs> โดยการรักษาโรงพยาบาลรัฐอ่ะหมอก็หมอมันก็จะมีหมอเฮดไลน์ใช่ไหมหมอควบคุมการรักษาเราหนึ่งท่าน หมอฉายแสงหนึ่งท่านหมอให้คีโมหนึ่งท่านจะแยกตามสายงานนะ ก็จะมีหมอประมาณสามท่านที่จะรักษาเราในการรักษามะเร็ง ทีนี้ พอเริ่มการรักษาก็ให้คีโมให้ฉายแสงเนี่ย การให้คีโมมันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือคีให้ท่องไว้คีโมคือน้ำเกลือเป็นพิษ พอให้คีโมเข้าทางสายเลือดแล้วค่ะ ร่างกายเราจะแบบวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายแล้วไปกินข้าวไม่อร่อย มันจะเป็นผลผลของคีโมแล้วก็ผมร่วง ส่วนการฉายแสงเนี่ยร่างกายจะร้อนร้อนเหมือนคนเป็นไข้เลยนะร้อนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ร้อนแบบ สามสิบเก้า องศา สามสิบแปด องศาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยโดยเฉพาะตรงที่เราฉายแสงถ้าเราเอามือไปอังดูเนี่ยหรือไปจับอยู่เนี่ยจะร้อนร้อนตลอดเลย อ่ะพอฉายแสงได้ประมาณสิบวันร่างกายเริ่มร้อนทีเนี้ยด้วยความเป็นแบบ เราเป็นกระเทยรักสวยรักงามเนาะ ทำไงได้ร่างกายร้อนตรงนั้นก็เริ่มไหม้เพราะว่าเบียร์ฉายแสงอยู่ที่อุ้งเชิงกรานดีหน่อยมันอยู่ใต้ร่มผ้ามันก็ยังไม่เห็น อย่างเงี้ยแต่แต่มันจะมีปัญหาก็คือพอร่างกายร้อนแล้วมันนอนไม่หลับเราก็แบบ ร่างกายก็เริ่มโทรมผิวก็เริ่มแห้ง อันนี้คือผลพลอยพวงจากผลผลพวงจากการรักษามะเร็งนะมันเป็นมันเป็นเรื่องปกติ แต่ด้วยความเป็นกระเทยอีกแหละ เราก็ไม่อยากผิวแห้งเราก็ไม่อยากแบบดูขี้เหร่ลงอ่ะ เราก็จะสรรหาแบบ อะไรกินแล้วมันสวยขึ้นแล้วก็จะ สั่งออนไลน์บ้างซื้อตรงบ้างอะไรหลายๆอย่างตอนนั้นมีอะไรดีกินไปหมด ตอนนั้นพวก วิตามินนู่นนี่นั่นก็กินมั่งไม่กินมั่งเห็นผลไม่เห็นผลก็อ่ะเลิกไป ไม่ว่าจะเป็นเห็ดหลินจือที่ฉันก็เคยกินมาแล้ว หญ้าปักกิ่งก็กินมาแล้ว สุดท้ายยังไม่สุดท้ายเพราะว่าพลูคาวตองที่ฉันกินช่วงกลางๆของการรักษา พอกินพาพลูคาวตองเข้าไปตอนนั้นตอนนั้นบอกตรงๆเลยนะอันนี้แชร์ตรงนะตอนนั้น ที เจ แปดเก้า ยังไม่เกิด ตอนนั้นก็ได้พลูคาวตองมาจาก มาจากเจ้าหนึ่งซึ่งราคาค่อนข้างสมัยนั้นมันมีตัวเลือกไม่เยอะอะค่ะมันมีตัวเลือกแค่ไม่ สองพัน สองพันอัพแหละสองพันนิดๆสองพันอัพรวมส่งก็อ่ะซื้อกินไปไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่า อย่างน้อยก็พลูคาวตองตอนนั้นก็คือสมัยนั้นก็ยังเป็นน้ำเหมือนกันค่ะยัง ยังยังเป็นน้ำคล้ายๆกันหมด ก็ซื้อมากินกินกินง่ายเพราะว่าเป็นน้ำแต่ รสชาติยัง ยังไม่พึงประสงค์เท่าไหร่ก็ยังมีกลิ่นนิดๆอยู่ ก็กินมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆกินมาสักสี่ห้าวัน ปรากฏว่าเริ่มหลับสนิทพอเริ่มหลับสนิทฮะ พอพอหลับสนิทปุ๊บหลับสามวันสี่วันพอเริ่มพอเริ่มมันร่างกายหลับสนิทอะ อาการทุกอย่างในร่างกายอะ มันชื้นขึ้นไม่ว่าจะเป็นความรู้สึก ผิวพรรณ โดยโดยองค์รวมมันมันมันดีขึ้นหมดเลยไม่ว่า อะไรอะนอนหลับ ผิวพรรณและสติปัญญาเริ่มกลับมานิดนึงคุณอย่าลืมนะว่า อยากให้ติ้งตรงนี้นิดนึงไม่ว่าคุณจะรักษารักษาประเภทใดอะสติคุณจะไม่ค่อยมีหรอก โดยเฉพาะการให้คีโมตอนนั้นน่ะ สติมีแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดิฉันกล้าการันตีได้นะว่าสสมองเราจะเป็นอ่องๆไปนิดหนึ่งขนาดเรากินกาแฟอยู่แก้วนึงเรายังไม่รู้เลยว่าจะวางตรงไหนตอนนั้นคิดดูสิ เพราะว่าคีโมตอนนั้นหนักมาก คุณหมอให้คีโม ทำไมมะเร็งตายผู้ป่วยก็ตายไปเพราะมะเร็งก็ยังได้เลยอ่ะคิดดู ก็ พอกินพลูคาวตองนะอ่ะสี่วันห้าวันหกวันเจ็ดวันสิบวัน เริ่มนอนนอนสนิท ร่างกายเริ่มสติปัญญาเริ่มมาอีกนิดนึง เราก็เริ่มแบบคุยกับ คุยกับเพื่อนที่แบบมาเล่นได้เริ่มสดชื่นขึ้นเพื่อนๆก็เริ่มสังเกตญาติครอบครัวก็เริ่มแบบว่าเฮ้ยก็ดีขึ้นทุกคนก็เชียร์กินต่อแต่ทีนี้เชียร์กินต่อยังไงอะ ราคาสองพันอัพอะ ไม่ลดลาวาศอกให้เลยราคาตอนนั้นน่ะ แต่มันจำเป็นต้องกินเพราะอะไรรู้ไหม มะเร็งถือมีดมาจ่อคอเลยว่าจะกินไม่กินเราก็ต้องกินอ่ะมีเงินเท่าไหร่ก็ต้องซื้อซื้อแต่ก็แต่ก็ขอบคุณนะต่อให้ไม่ตอนนั้นยังไม่มี ที เจ แปดเก้า เราก็ยังขอบคุณว่าจำเป็นพลูคาวตองที่ช่วยให้ร่างกายเรารู้สึกว่า เวลาที่เราจะไปเริ่มฉายแสงหมอจะต้องตรวจ หมอจะต้องอ่าเวลาจะเริ่มฉายแสงเริ่มให้คีโมแต่ละครั้งเนี่ยหมอจะต้องตรวจเลือดเราเพื่อที่จะเอาค่าเลือด ประเมินสถานการณ์ว่าคุณจะรักษาต่อได้ไหม เช่นค่าเลือดน้อยค่าเลือดแบบ ค่าเลือดไม่ดีเม็ดเลือดขาวน้อยอย่างเงี้ยคุณก็รักษาต่อไม่ได้นะก็ต้องกลับบ้านเพื่อที่จะแบบมาทำร่างกายคุณให้มีค่าเลือดที่ดีเพื่อที่จะมีเกล็ดเลือดรักษามะเร็งต่อได้เข้าใจปะ ข้องั้นมันก็เลยเป็น มันก็เลยเป็นเห็นคุณสมบัติของพลูคาวตองที่แบบว่าเออช่วยต้านอนุมูลอิสระช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน เพราะตัวเนี้ยทำให้เรารู้สึกว่าเออเรารักษามะเร็งต่อเนื่องได้เพราะการกินสมุนไพร ทำให้ค่าเลือดเราดีขึ้นการรักษาได้ต่อเนื่องสุขภาพภายนอกดีสุขภาพภายในดีตอนเนี้ย คุณหมอแบบคุณหมอก็ไม่รู้นะว่าเราแอบกินสมุนไพรเพราะเราก็เป็นเด็กดื้อ เพราะว่าจรรยาบรรณคุณหมอก็คือว่า เวลาที่เราจะถามคุณหมอว่าคุณหมอคะกินตัวนั้นกินตัวนี้ได้ไหมด้วยจรรยาบรรณคุณหมอเราก็จะตอบว่ากินอาหารให้ครบหลักห้าหมู่ทำจิตใจให้สบายแค่นี้ก็เพียงพอแล้วถ้าถามสิใครเป็นมะเร็งใครจะติดจิตใจทำสบายได้อะ ผิวก็แห้งผมก็ร่วง ใครจะทำได้เนาะเราก็ต้องสรรหาอะไรไม่ว่าจะกินนู่นนี่นั่นสุดท้ายฉันยอมแพ้ภูเขาตองจ้ะ มาด้วยเรื่องภูเขาตองต่อ ค่าเลือดค่าอะไรก็ดีขึ้นเรื่อยๆคุณหมอก็ชมว่าอุ๊ยสุขภาพภายใน ค่าเลือดดีนะชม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 ผู้ป่วยด้วยขอขอตัวแทนตัวขอแทนตัวเองว่าผู้ป่วยละกันจะได้ง่าย ก็ชมแล้วก็ยิ้ม แล้วด้วยความที่แบบเราเป็นคนแต่งตัวอยู่แล้วเราก็จะแอบรองพื้นไปบางๆเพื่อให้หมอดูว่าเราสวยไงคุณหมอก็ชมว่าผิวดีนะงั้นรักษาต่อได้รักษาได้เต็มที่ที่ไหนได้รองพื้นไปหน้าขาวโป๊ะ <laughs> แต่แต่โดยพื้นฐานเป็นคนที่ผิวใช้ได้อยู่แล้วแล้วก็ มามาเสริมด้วยตัวนี้มันก็เลยแบบผิวมันก็สดใสขึ้นไม่ไม่ไม่เหมือนผู้ป่วยซะทีเดียวตอนนั้นเพราะว่าเราก็กินแบบ กินแบบ สี่วันห้าวันเจ็ดวันอ่ะหมดไปขวดนึงเลยอ่ะอย่างเงี้ยอ่ะ เราก็รักษาไปเรื่อยๆจน จนจบคอร์สรักษา จบคอร์สรักษาแล้วทีนี้มันมีปัญหาตรงที่ว่าพอจบคอร์สรักษาปุ๊บ อาการข้างเคียงอ่ะ ของ ของการฉายแสงอ่ะมันจะปะทุขึ้นตอนท้ายท้ายการรักษาก็คือร่างกายเราจะร้อนขึ้นอีกนิดนึง พอร่างกายร้อนขึ้นอีกเราตกใจแต่ที่ไหนได้ก็คือมันเป็นผลข้างเคียงของร่างกายที่มันสะสมเรื่อยๆแต่ แต่ถ้าเปรียบเทียบกันนะกับกับผู้ป่วยว่า คนภายในหมู่บ้านอย่างเงี้ยที่เขาเขาไม่ได้กินสมุนไพรเหมือนเราอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบโทรมกว่าทรุดกว่าผลข้างเคียงก็เยอะกว่าต้องไปหาหมออยู่เรื่อยๆในขณะที่เราอะรักษาเสร็จเราก็ไป ไปติดตามอาการแบบเป็นบ้างตามความตามความเหมาะสมบางครั้งขี้เกียจก็ไม่ไปบางครั้ง สะดวกก็ไปเพราะว่าพอแต่งหน้าพอพอพอรักษาเสร็จแล้วก็อยากพักผ่อนให้เต็มที่อะเนาะเราก็มีดื้อๆโดยส่วนตัวเราจะเป็นคนไข้ที่ดื้ออยู่แล้วโดยส่วนตัวอย่างเงี้ย ดื้อขนาดที่ว่าหมอแนะนำว่าอ่ะกินอาหารให้ครบห้าหมู่ก็เพียงพอแล้วเราก็ดื้อที่จะกินสมุนไพรไปด้วย เพราะว่าถ้าแอบถามพยาบาลก็บอกพระอาจารย์ก็บอกว่ากินกินไปเถอะเผื่อเผื่อไม่ตายเราก็เชื่อ เราก็เชื่อด้วยพลูคาวตองด้วยเพราะว่ามันทำให้เรานอนหลับไง ผิวพรรณสดใสค่าเลือดค่าเลือดเป็นสิ่งยืนยันที่เรามั่นใจด้วยด้วยด้วย paper ด้วยกระดาษด้วยคุณหมอชมอย่างเงี้ยเราก็เออกิน จนจน จนทุกวันนี้ก็ก็ภูมิใจในตัว ที เจ แปดเก้า ตรงที่หนึ่งว่าเราก็ได้กินกินพลูคาวตองในราคาที่ย่อมเยาวลงที่เรารับ รับได้กับราคาประสิทธิภาพก็ตอนนี้ก็เป็นพลูคาวตองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ เราก็เลยแบบ ในเมื่อมันร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็ เราก็ยินดีอยู่แล้วล่ะเพราะเราเห็นประสิทธิภาพมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอะนะคะ จนสุดท้ายเนี่ยดิฉันก็ รอดมะเร็งมาแล้วทั้งหมดแปดปี แล้วก็อาจจะเป็นคนเดียวในโซน โซนหมายเลขเตียงยี่สิบถึงสามสิบแปด ที่รอดคนเดียวด้วยเพราะว่า ในขณะที่รักษาเราก็จะมีเบอร์โทรผู้ป่วยร่วมรุ่นเนาะเพราะว่าเราไปรักษาโรงพยาบาลรัฐด้วยความเป็นเราเป็นสาวประเภทสองแต่นำหน้าด้วยนายเราก็จะไปนอนรวมกับผู้ชาย ใช่ไหม เพราะว่าตามกฎนั้นเขาก็เขาก็ยังรวมแบบ ไม่ไม่ไม่ได้แยกไม่ไม่ได้แบบว่าให้เป็นตามเพศสภาพหรืออะไรแล้วนายก็ต้องรวมกับผู้ชายอย่างเงี้ย เวลาญาติผู้ป่วยมาเยี่ยมเรามาเยี่ยมคนอื่นเตียงมันใกล้ๆกันก็จะตกใจเอ้าทำไมผู้ชายผมยาวมานอนอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะแบบ แอบไปให้เป็นเสียงผู้ชายนิดนึง <laughs> ให้รู้ว่าเราเป็นกระเทย <laughs> แล้วเขาก็จะเออเขาก็ไม่ตอแยแล้วเอาเป็นกระเทยมารักษาร่วมกับผู้ชายแต่ทีเนี้ย พอตอนรักษาแล้วเราก็จะแบบว่าเป็นเป็นกระเทยแบบว่าสดชื่นหน่อยเพราะว่าสุขภาพเราจะก็ดีกว่าเพื่อนเพราะเราก็ได้สมุนไพรแอบไว้ข้างหลังนิดนึงแต่ตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้สามารถได้แบ่งปันให้ผู้ป่วยคนคนอื่นกินได้แค่บอกว่าเรากินอะไรนะอย่างเงี้ย ถ้าจะให้ซื้อแจกก็คงไม่ไหวเพราะดิฉันก็แบบว่า ก็ยังกระมิดกระเมียดอยู่เรื่องราคานะ แต่ทีเนี้ยเราก็ได้เบอร์โทรแล้วรักษาเสร็จแล้วก็จะมีแบบโทรไปแบบว่าเป็นไงบ้างเพื่อนร่วมรุ่นนะเพื่อนร่วมรุ่นก็จะจะมีผู้ชายแบบผู้สูงอายุหน่อยๆก็จะมีชั้นแบบ ก็มีก็จะมีดิฉันที่แบบว่าเกือบเด็กที่สุดก็ยังมีเด็กเด็กกว่านี้อยู่ประมาณสักเจ็ดขวบอยู่คนนึงแต่เตียงไกลๆกันหน่อยแต่นี่ก็ได้ไม่ได้สนิท ก็จะมีพระคนนึง มีเกษตรกรที่แบบว่าทำไร่มันร้อยไร่ทำ ทำมันสำปะหลังห้าสิบไร่ทำอ้อยห้าร้อยไร่ก็จะอยู่กับเคมีอ่ะเขาก็จะเป็นมะเร็งที่คอเป็นมะเร็งผิวหนังอะไรอย่างเงี้ย พอเราจบคอร์สรักษาเราเวลาโทรไปเยี่ยมเยียนอ่ะ บางครั้งญาติรับให้บางครั้งก็ไม่รับก็เราก็จะสันนิษฐานบางคนญาติรับให้ก็ก็จะแจ้งแล้วว่าเอออาจจะแบบ ไม่อยู่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็โทรไปเยี่ยมใครเขาก็แบบว่า กลับบ้านเก่าสวัสดีกันไปแล้วกันทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย อาจจะเป็นเพราะว่าเรามีสมุนไพรตัวนี้ช่วยด้วยไหม หรือว่าดวงเราดีด้วยไหมหรือว่ายังไงที่เราทำให้ แปดถึงสิบปีนะที่ที่รอดมาด้วยทุกวันเนี้ย ก็ยังทุกวันนี้ก็ยังกินอยู่ แล้วก็กินต่อไปแล้วก็ อยากจะขอบคุณภูเขาตองที่ทำ อย่างน้อยก็เกิดมาเพื่อ เพื่อคนที่ไม่ไม่มีทางเลือกการรักษาบ้างหรือว่าเกิดมาเพื่อเป็นกำลังใจและประสิทธิภาพในการรักษา องค์รวมของหลายๆโรคบ้างก็ยังขอบคุณภูเขาตองที่เป็นพืชอีกชนิดหนึ่งที่ให้ฉัน ได้รู้จักบนโลกใบนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ พูดไปแล้วจะร้องไห้เนาะเดี๋ยวก็เธอร้องไห้ได้เสียงไม่สวยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยฟังอีกต่อละกัน